สวัสดีค่ะ นักศึกษาทุกคน วันนี้เราจะพูดถึงเรื่องที่สำคัญมากสำหรับใครก็ตาม ที่อยากมีธุรกิจของตัวเอง หรืออยากพัฒนาอาชีพให้มีความมั่นคงยิ่งขึ้น หัวข้อของเราคือ ศักยภาพธุรกิจ ก่อนอื่นครูอยากถามนักเรียนว่า ถ้าเราอยากเริ่มทำธุรกิจ เราควรดูอะไรบ้าง ใช่ค่ะ เราต้องดูทั้งสินค้า ตลาด เงินทุน ทำเล และที่สำคัญที่สุดคือ ศักยภาพของธุรกิจนั้นๆ ถ้าเราเข้าใจศักยภาพ เราก็สามารถพัฒนาธุรกิจให้เติบโตและอยู่รอดได้ในระยะยาว เรามารู้จักกับความหมายของคำว่า ศักยภาพธุรกิจ คือ ความสามารถหรือความพร้อมของธุรกิจในการดำเนินงานอย่างมีประสิทธิภาพ และสามารถเติบโตได้ในอนาคต ตัวอย่างเช่น ธุรกิจขายน้ำสมุนไพรที่ตั้งอยู่ในพื้นที่ที่มีสมุนไพรชุกชุม มีคนรู้จักการแปรรูป มีตลาดรองรับ นั่นคือธุรกิจที่มีศักยภาพ ศักยภาพของธุรกิจแบ่งออกได้เป็นหลายด้าน ซึ่งเราจะมาดูกันทีละด้านนะคะ หนึ่ง ทรัพยากรธรรมชาติ สอง ทำเลที่ตั้ง สาม ศิลปวัฒนธรรมและภูมิปัญญาท้องถิ่น สี่ ภูมิอากาศ ห้า ตลาดและผู้บริโภค ถ้าธุรกิจของเราตรงกับความต้องการของผู้บริโภค และตลาดยังไม่อิ่มตัว นั่นคือศักยภาพที่ดีมาก วันนี้เรารู้แล้วว่า ศักยภาพธุรกิจคืออะไร และเราสามารถวิเคราะห์ได้จากหลายด้าน ถ้าเรามองเห็นศักยภาพ เราก็สามารถเริ่มธุรกิจได้อย่างมั่นใจมากขึ้น ก่อนจบ อยากให้นักศึกษาทุกคนจำไว้ว่า ทุกพื้นที่มีศักยภาพ ถ้าเรามองให้ลึกและวางแผนให้ดี สุดท้ายนี้ครูขอขอบคุณนักศึกษาทุกคนที่ตั้งใจเรียนรู้ในชั่วโมงนี้ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ